ไอ้เล็ก มึงจะเอายังไงกับกู มึงกับกูหันหลังคนละสามก้าว ใครรอดคนนั้นได้แพรวพัน
กูตกลง
มาชี้ชัดตัดสิน ว่าใครจะสิ้นชีวิต แล้วแต่ชะตา ฟ้าลิขิต ที่จะไม่คิดขัดขืน ใครจะดับ คงไม่ต้องเดา จะใช้มือเปล่าแทนปืน เล็ก
เจ็บพอไหมคะพี่ใหญ่ เพราะมันใช่ไหมพี่ใหญ่เพราะมันคนเดียวมันทำให้ชีวิตคนอื่นเขาพัง
แมว แมว แมว
ไม่ใช่นะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่แพลว แพลวไม่ได้ทำ ไม่ใช่นะคุณเล็ก
โอ้ย แล้ววางมือลงก่อน
อย่าเข้ามานะคุณเล็ก
เดี๋ยว เล็ก
ไม่
เล็ก
แพลวบอกแล้วไงว่าแพลวไม่ได้ทำ
แมววางมือลงก่อน
อย่านะคุณเล็ก อย่าเข้ามานะ อย่า
แมววางมือลง
เฮ้ยเสียงปืนเนี่ย
เล็ก
เฮ้ย
พี่ขอโทษเล็ก
เล็กเล็กเฮ้ยโดนกูโดนยิงเฮ้ย
แมววางมือ
เฮ้ยเล็ก ไปช่วยลูกก่อนแล้ว
เล็ก
ใหญ่เป็นไงบ้างลูก เล็ก
เล็กพี่ขอโทษเล็ก
ลูกก่อนแล้ว เล็ก ใหญ่
แพรพัน
เล็ก ใหญ่
แพรพัน
ขอโทษ
ฉัน รักเธอ
เล็ก
หมดเวลาทำการแสดงแล้วท่านผู้ชมที่เคารพ